อัปเดตในคู่ถัดมานะครับจะเป็นของ EURUSD นะฮะ EURUSD ราคา Time Frame Day นะครับปิดเป็นแท่งกลับตัว bullish นะครับผมขึ้นไปลงไปทดสอบในโซนของ liquidity compression แล้วดันราคากลับขึ้นมานะครับราคาลงไปทดสอบ สาม ราคาของแนวรับนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสองสาม ห้าสองสองสาม หนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะหลังจากนั้นดันราคาของ Time Frame Day ผลักกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับผม break supply สองกล่องนี้ออกไปได้เลยนะฮะเรียบร้อย ตอนนี้ราคาขึ้นมาทดสอบบริเวณ supply ด้านบนนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะฮะเป็นกรอบราคาของ Key Level Fibo อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหากว่าราคาไม่สามารถผลักให้ผ่าน High ตรงนี้ไปได้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสามสอง นะครับ มุมมองยังคงมองฝั่ง sell ได้นะฮะ ของแพงโซนนี้นะครับผมมี liquidity high นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์ setup ฝั่ง sell ตอนนี้ของ อี ยู ถึงก่อนนะครับผมก็ลองพิจารณาลองพิจารณาแล้วก็บริหาร lot size ดูนะครับ ในโซนนี้ว่าจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรนะครับ ในโซน sell โซนนี้นะครับ ซึ่งมี เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสามสอง นะฮะส่วนของแนวรับนะครับ เราจะเห็นว่าในกรอบของ เอช โฟร์ นะฮะมีอ่า Rally Base นะครับ นี่คือ base ของเขานะครับ อยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดศูนย์หกสามเจ็ดหก นะฮะ แล้วก็จะมี base อีกทีก็คือโซนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งนะครับ ผมจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกทีก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้าหกแปดห้า นะครับ setup นะฮะ อาจจะขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วย่อราคาลงมา ต้องดูว่าโซนของแนวรับโซนไหนมีความแข็งแรงมากพอที่จะรับราคาแล้วออกออเดอร์ฝั่ง buy ได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าโซน supply ที่เขาจะถึงเนี่ย ราคาจะเบรกผ่าน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสาม หรือไม่ เดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตในส่วนของช่วงบ่ายตลาดยุโรปอีกทีนะครับ setup ตรงตรงนี้นะครับ มุมมองเป็นฝั่ง sell ได้นะฮะ เพราะว่า supply ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ อัปเดตของคู่สกุลเงิน EURUSD ก็อัปเดตกันประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ